สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้องที่รักและเคารพทุกคนทุกท่านเลยเนาะนี่ยายจ่อยนะคะ <laughs> เฮ้ยแปลงเพาะกล้าเนาะกล้าพันธุ์ข้าวนะคะ พันธุ์ข้าวใหม่เนาะบาสมาติเป็นข้าวอินเดียนะคะยายจ่อยสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตเนาะแล้วก็มาทำการทดลองนะคะ ตอนนี้อายุข้าวได้สิบเอ็ดวันเนาะสิบเอ็ดวันยายจ่อยไม่มีถาดเพาะเหมือนคนอื่นเขายายจ่อยเลยเอาใส่ถาดเพาะผักนี่แหละนะ <laughs> ก็ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่พี่น้องเนาะใช้ได้อยู่ เออยายจ่อยก็คิดว่าประมาณสักสามสี่วันเนาะเดี๋ยวยายจ่อยจะเอาข้าวนี้ไปดำนะคะ ไปดูที่ดำนาของยายจ่อย แปลงอ่าเขาเรียกอะไรแปลง <sighs> เขาเรียกแปลงอะไรนะแปลงทดลองพี่น้องนะ นี่แปลงทดลองทดลองข้าวไปอีนี่ข้าวสี่สามเนาะอีกแปลงหนึ่งของยายจ่อย ก็ทำหลายแปลงนะคะ อันนี้ข้าวสี่สาม นี่แม่สี่สาม ทำยายจ่อยทำไว้ทั้งหมดสามแปลงนะคะ พี่น้อง นี่ แล้วก็ <laughs> ตรงนี้ก็เป็นป่ารกร้างเนาะเป็นป่าที่รกร้างที่ของยายจ่อยนี่แหละแล้วก็ยายจ่อยมาทำพื้นที่เนาะพื้นที่นี่เลยสำหรับ <laughs> ข้าวสามถาดของยายจ่อยยายจ่อยจะเอามาทดลองเนาะทดลองดำเอาไว้ตรงนี้แหละ อืมก็คิดว่านะ ก็คิดว่าจะดำได้เนาะ เนี่ย ยายจ่อยก็ทำพื้นที่เอาไว้ก่อนเนาะพี่น้องนี่ มันเป็นป่ารกๆคือป่ายูคาเก่าของยายจ่อยแล้วยายจ่อยก็ยังตัดออกไม่หมดแล้วก็พยายามเนาะ เดี๋ยวจะรื้อออกหมดนะตรงนี้รื้อออกหมดแล้วก็จะถมนะเอาดินมาถมตรงนี้เนาะ ถมที่นะเอาถมที่ตรงนี้เอาไว้ทำกิจการงานอย่างอื่นแล้วก็ถมตรงนี้ด้วยนะ ถมตรงนี้ด้วย แปลงนี้นะคะแปลงนี้ทั้งหมดสิบหกไร่เนาะสิบหกไร่ ที่ยายจ่อยซื้อไว้ใหม่นะคะแปลงนี้แปลงใหม่ ไม่ใช่แปลงของป้าแปลงของป้าอยู่นู่นไกลๆนู่น แปลงนี้สิบหกไร่นะคะยายจ่อยก็ซื้อใหม่ส่วนที่พื้นที่ตรงนี้เป็นที่เดิมนะแต่ว่ายายจ่อยซื้อ ซื้อแปลงนี้ที่ติดกันนี่เนาะยายจ่อยก็ซื้อใหม่เพิ่งซื้อยังไม่ได้โอนเลยพี่น้องแต่ยายจ่อยก็ทำข้าวแล้วล่ะ <laughs> ประมาณนั้นนะพี่น้องธุรกิจ กับวิถีชาวนาของยายจ่อยโน่นก็จะมีพามาชมอีแปลงนี้อีกเนาะ ก็จะมีข้าวดีดนะพื้นพื้นเดิมเขาจะเป็นข้าวดีดเยอะเนาะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าป่าผักบุ้งผักบัว เยอะมากนะรกร้างว่างเปล่า ตรงนี้จะเป็นข้าวแล้วที่โดโดเดเดตรงนั้นนั่นนั่นคือข้าวดีดนะข้าวดีดข้าวที่อืมเขาเรียกอะไรเป็นสิ่งเจือปนเนาะก็คือ มันขายไม่ได้มันจะโดนตัดราคาอะไรประมาณนั้นน่ะนะส่วนนี้นี่อันนี้คือข้าวดีอันนี้คือข้าวสี่สาม นี่ของยายจ่อยก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องส่วนนู้นตรงนู้นเป็นของคนอื่นเขา นี่ตรงนี้เป็นที่เดิมของยายจ่อยนะคะตรงนี้เป็นที่เดิมแต่ตรงนี้ที่เป็นที่เป็นซื้อใหม่เนาะซื้อเพิ่ม นี่ยายจ่อยก็ ประมาณนี้แหละทำไปเรื่อยๆเนาะเอ๊ะย้อนแสงหรือเปล่านะ แต่ก็ใช้ได้อยู่นะนี่ ไปย้อนแสงนิดนึงอะไรประมาณนั้น <laughs> ยายจ่อยก็ยังไม่รู้หรอกว่าข้าวสามถาดน่ะ พื้นที่เท่านี้มันน่าจะใช้ได้มันน่าจะพออยู่นะ มันสามถาดน้อยๆเองอะนะ สามร้อยกว่าจุก สามร้อยกว่าจุกแต่ข้าวอันนี้ยายจ่อยก็ยังไม่รู้ว่าดำถีดำหางเนาะ แต่ก็จะทดลองเอาไว้มันเป็นข้าวอายุยืนอายุยาว น่าจะประมาณร้อยยี่สิบวันอยู่ในประมาณนั้น นะคะ แล้วก็ พอ หลังจากนั้นมาก็จะมาเจอ นี่ ยายจ่อยก็จะมั่วมั่วอยู่ตรงนี้แหละ นะทั้งวัน ก็จะมาเจอสวนผักของยายจ่อยอ่ายายจ่อยก็จะทำงานอยู่ตรงนี้ตรงนี้แปลงตกก้า น้อยๆของยายจ่อยแพงมากอะพันธุ์ข้าวนี้นะ นี่ อันนี้ก็ป่าผักของยายจ่อยที่ยายจ่อยเคยทำคลิปไปแล้วเนาะ ก็จะมีนี่ถั่วแขกใช่ไหม เออ อันนี้ ละแมวฟักแมวนะ นี่ผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีนก็ตัดไปกินแล้วอันนี้ก็เริ่มตัดไปกินแล้วนะ ส่วนอีอันนี้ก็เป็นอะไรที่ ไม่น่าจะได้ผลดี <laughs> ส่วนนี้ก็ผักบุ้งจีนเนาะมะเขือเทศงามดีนะ ส่วนอันนี้ถั่ว นี่นี่ถั่ว ไหนอ่ะนี่นี่ถั่วเจ๊จอยเอาพันธุ์มาจากสวิตเนาะก็เลยลองเอามาหยอดมันก็โอเคได้กินอยู่นะแต่ว่าไม่ดกเท่าเท่ากับปลูกอยู่ที่สวิตเนาะ นี่ สลัดก็ยืดคอยาวเหยียดเหยียดนะ <laughs> สลัด <laughs> สลัดของยายจ่อย อ้ายเนาะ นี่นะคะก็มาอัปเดตเนาะนี่ อัปเดตว่าสวนผักของยายจ่อยก็เริ่มนะคะเริ่มจะดีขึ้นแล้วอะไรแล้วอะไรประมาณนี้ก็อาจจะรกๆสักนิดหนึ่งเนาะ ส่วนทางนี้ แตงนะคะแตง เออ โดนแดดแรงไปหน่อยมันก็เลยเหี่ยวเหี่ยวนะแต่เดี๋ยวมันก็ฟื้นเนาะพี่น้อง นี่นะ แตงแตงถั่วนะถั่วติดจันแล้วติดดอกแล้วนะถั่ว นี่ ถั่ว ถั่วของยายจ่อยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ไปนู่นเลย ไปนู่น ไปเรื่อยๆแล้วก็มีคนเก็บถั่วดินด้วยอยู่ตรงนู้น ไป นี่เลย วนกลับ <laughs> วนกลับ <laughs> เฮ้ย นี่เลย กับวิถีของยายจ่อยก็ประมาณนี้นะคะตรงนี้นี่ถั่วนี่หยอดใหม่นี่เห็นไหม นี่กำลังขึ้นนะ เนี่ยงอกอยู่เนี่ย เนี่ยงอก หยอดอีกแถวนึงอะไรประมาณนั้นนะจะหยอดถั่วไว้อีกแถวนึงแล้วส่วนแตงนี่ก็เหี่ยวเม็ดแซด มปลูกแล้วก็เหี่ยว โอ้เมื่อเช้านี้ไม่ได้รดน้ำโอ้ตายแล้ว ตายหมดเลยมั้งนี่ โอเคเนาะพี่น้องค่ะ ยายจ่อยก็พาชม ประมาณนี้แหละค่ะเนาะ กับวิถีชีวิตของยายจ่อย ชมสวนชมทุ่งชม อะไรของยายจ่อยไปเรื่อยๆเนาะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยขอจบไปก่อนนะคะ พี่น้องขอบคุณมากๆเลยเนาะสำหรับพี่น้องที่เข้ามาชม และกดติดตามคลิปยายจ่อยนะคะ เดี๋ยวยายจ่อยจะพาทำสิ่งต่างๆไว้อีกเนาะพี่น้อง <laughs> ติดตามยายจ่อยไว้นะคะ พี่น้องค่ะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ